ค่ะอ่ะ มาติดตามในเรื่องของหมาวอค่ะ หรือว่าหมาบ้านี่ละ
อืม คันหน้าร้อนเทื่อใดเนาะค่ะต้องสำคัญ
นะคะ แม่นค่ะ ปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬค่ะ เพิ่นจัดฝึกอบรมเพื่อที่จะสร้างและก็พัฒนาศักยภาพปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าติดตามข่าวนี้กันค่ะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬค่ะจัดโครงการฝึกอบรมเพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีนายธาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานการอบรม มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และอาสาปศุสัตว์ร่วมฝึกอบรมจำนวน สองร้อย คน นายนพคุณข่ายพันธ์รักษาราชการแทนปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬบอกว่าการอบรมเทื่อนี้เป็นการสร้างและก็พัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และเป็นการเปิดโตโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า สร้างภูมิคุ้มกันและควบคุมประชากรหมาแมวให้มีจำนวนที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งก็เฮ็ดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันได้ตามหลักเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยและองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศได้กำหนด และก็เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนผู้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวล่ะค่ะ
ค่ะ
ให้ความสำคัญในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า บ่แม่นเลี้ยงก็เลี้ยงซื่อๆหักจักหักจังใดบ่เอาไปฉีดวัคซีนบ่ป้องกันแบบนี้ค่ะแถมที่สำคัญสามารถที่จะแพร่เชื้อโรคสู่คนได้เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจที่ใจค่ะ
ค่ะ แม่น ค่ะ